สวัสดีค่ะทุกคน แอบถ่ายเด็กตอนหลับนะคะ ว้าย กำลังหลับปุ๋ยเลยเด้อ นี่ เป็นหนุ่มแล้วผมไม่นอนกับแม่แล้วครับ ผมนอนกันสองหนุ่มครับ แต่น้องเพชร น้องเพชรกับพี่ลูกเรืองยังนอนกับแม่จีน่าอยู่เลย คุณแม่คนสวย คุณแม่คนสวย มาพี่จองฟาว โอ้มาพี่ส่องไฟหน้านอนไม่ได้ใช่ไหมลูก อ๋อผมหลับแล้วครับ ฝันดีนะครับทุกคน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ